จามเว้ยเฮ้ยเอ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 ้ยสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลงมาแม่น้ำบางปะกง เดี๋ยวจะพาไปตกกุ้งตกปลาดู จะเป็นยังไง หรือว่าจะเจอไอ้เข้ โควิดรอบตัวเลย นี่ครับ เตรียมของ ลงเรือ นี่ครับไตสวัสดีครับ นี่ไตน้องครับ ไม่ค่อยรับงานครับ รับแต่นี่เล่นตัว
กิ๊กกิ๊ก
รับแต่กิ๊ก นี่จะพาไปดูนี่เหยื่อตกปลาเขา นี่ครับเขาเรียกอะไรกุ้งต๊อกครับนี่
ตอกตอก
กุ้งต๊อก
มีหางคิวหาบอก
เดี๋ยวจะพาไปให้ดู ว่า จะได้สักกี่สิบตัววันนี้ ครับเอาออกมาถึงออกมาแม่น้ำใหญ่แล้ว ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ดีมากครับ โอ้แม่น้ำใหญ่มาก ดูครับมีลิงอยู่สองตัวเนี่ย
ขนมไม่ ตัวเล็กแรงดีจังเลยขนมให้หน่อย
มาตกปลาไม่เคยเจอเลยครับที่นี่ที่บางปะกงไม่รู้มาจากไหน
เด็กเป็นเด็กก็น่านะเบ็ด ตามเป็นเบ็ดอ่ะหนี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 
นี่ครับสองตัว
นึกว่าหยิบไม้ตีเขามั้ง นี่นี่นี่ตัวนู้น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  โอ้พวก
นี่ครับตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
หนีน้ำครับ
มาจากไหนไม่รู้หนีมาจากไหนไม่รู้
สวยด้วย
โอ้
ลูกมันนะเนี่ย สวยสวย
สมบูรณ์มากครับที่นี่
ดูมองดูมองดูมอง อันน่า
ดูครับ ไม่รู้เห็นป่ะนะ ฝูงค้างคาวแม่ไก่เต็มไปหมดเลยเนี่ย ได้ยินเสียงร้องโอ้โห น่าจะมีเป็นพันตัวนะตรงเนี้ย เยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้ ได้ยินเสียงไหมครับ เต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โห น่าเที่ยวมากครับที่นี่ดูดิ พื้นที่ยาวเป็น น่าจะหลายร้อยเมตรอะมีแต่เนี่ยแม่ข้าวแม่ไก่ทั้งนั้นเลย
เป็นหมื่น
ไก่ก็บอกน่าจะเป็นหมื่นครับ
เป็นหมื่นตัว
เป็นหมื่นอยู่มากี่ปีแล้วนะครับเนี่ย มีประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ฮะ
มีประมาณกี่ปีแล้วครับ มีอยู่ประมาณกี่ปีแล้วที่นี่
โอ้ยเป็น10แล้ว
อ๋ออยู่เป็น10แล้ว
ยาวเป็น10 ปีอ่ะ
ไม่มีใครรบกวนมานะมันก็อยู่ครับ ดูเด็กเกาะตามต้นไม้ ห้อยหัวโอ้โห
ต้นหนึ่งหลายร้อย
ต้นหนึ่งหลายร้อยตัวครับเห็นไหมครับดูดิเต็มไปหมดเลย โอ้โหนึกว่ากล้ามกราม
โอ้โหตัวแรก
มาแล้วครับตัวแรก
ใหญ่มาก
อันนี้กุ้งที่ตกนะครับไม่ใช่กุ้งเหยื่อ <laughs> ปล่อยนะครับ
เอาปล่อยเลย เอาปล่อย
สุดยอดตัวแค่นี้ก็เอายกขึ้นมาได้อีก
เนี่ย
ใหญ่ๆอยู่ไหนเนี่ยน้อง
เดี๋ยวดิ
โอ้ไข่ดำนะครับนี่ ไข่ดำแล้ว
เก็บไว้ก่อน
ปล่อยเลยครับน้อง
ถังปล่อยถัง
ปล่อยไปครับ ไข่ดำเราต้องอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวเพื่อน่าจะมัน ผสมอย่างนี้เนาะ
ผสมแล้วติด
ผสมเสร็จแล้วติดแล้ว
ปล่อยไปก็ออก
จะปล่อยแต่ ไข่ดำๆนะครับจะปล่อยหมด
ทาแป้งมันก็ขาวแล้ว ออกไปท้าย ข้ามข้ามข้ามออกไปท้ายเดี๋ยวหลุด ไปเลย เหงาเลยเว้ย
โอ้โหกิ่วใหญ่เว้ยเอ้ย
กิ่วเล่ม้ากิ่วเล่ม้าเขย่ายังไงม้านะ
อาจจะ เหลือมา
เออ
แต่มี ไซส์เลย
ฮะ
มีไซส์เลยอ่ะ มีไซส์เลยแม่ง
ไอ้ม้าแน่ๆเลยเขย่างึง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 
มี3 โลอ่ะเผื่อ
ฮะ
<laughs> ไอ้ใหญ่จริง
เดี๋ยวเก็บของก่อน
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใจเย็นใจเย็น
เก็บของหน่อยเก็บของหน่อย
ฮะ
เก็บของหน่อยใหญ่จริง
ใกล้ยัง
ใกล้ละใกล้ละ
เปิดหน้าลองผมต้องช่วยมั้งพอคุณ
เปิดไว้แล้วนะ เปิดได้บ้างนะ
ถ่ายเปล่า
หายสิ
โอ้
ใหญ่จริงใหญ่จริง ใหญ่จริง ยิง2 โลกว่า
เวรกรรม เวรกรรม วิ่งงัดวิ่งงัดไม่ขึ้นนะ
2 โลกว่า
gripper gripper 3 โล
3 โลถึงอ่ะ
ถึง บายเอา gripper ถ่าย
gripper ไม่มีครับ
ขีม
เปอร์เนี่ยมันไปกันวะ
ใช้ไม่ได้แล้วนั่น ใหญ่ครับใหญ่
ขอนี่มาเลยค่อยนะ
อุ้ยมือกัดเลือด
กัดจริงเว้ย
เลือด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 
ใหญ่จริงครับ
อันตราย เอา
ใหญ่จริงกัดด้วยกัดจริง
ผ้าใส่งี้
เอาอีกแล้ว
มาแล้วตัวที่ตามหา
กล้ามา
กล้ามเลย
ใช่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 ดูสิ
ตัวนี้ก็2 ขีดได้ครับ ได้ไหมเกือบอะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะเดี๋ยวขอยืม
ยืมอีกแล้วมึงอะชอบยืมจังเลยยืมมันจะกูไม่ได้โกงแล้ว
ยืมทำไมอ่ะ รวบยังไงวะมัน
เดี๋ยวเอานี่ออก เอา ไม่ต้องกลัวหนีบแล้ว
ตั้มถ่ายเปล่าตั้ม
นี่ครับ
ถ่ายเปล่า
ว้าวดูตัวขนาดนี้
ตั้มถ่ายด้วยถ่ายหน่อย
ได้เวลากินแล้วครับ
เฮ้ยไอ้จริงเลยเอาให้กิ๊กมันดิ ตั้ม เอาให้กิ๊กมันดิ
ไม่เป็นไร ตั้งผิดด้วยเลย ผิดฝั่ง
9 4 9 1ก็0
พอแล้วก็ได้ไหม
ฮะ
พอแล้วก็ได้
เราไหม
เนื้อยังเด้งอ่ะ ดูมันนะครับ กุ้งแม่น้ำเนี่ย มันเยิ้ม ก็มีความสุขอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวครับ ก็ครับ โอเค ถ่ายไม่ทันเลยครับนี่
ตาบอดอ่ะ
มีบอนะครับดูตัวเนี่ย เกือบเท่าขวดน้ำครับ
ไหน
เดี๋ยวเอาขึ้น เดี๋ยวเพิ่งขึ้นได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวดูติดลึกอ่ะลึกลึกลึกได้ โอเค
ฝังไว้ก็ได้ฝังเป็ดเลยน้องเดี๋ยว
เดี๋ยว
ปล่อยเยอะก่อนว่า <laughs> ดูตัว นี่ก็2 ขีดได้นะ ได้ไหม
ได้
บอกแล้วแมนตรงเนี้ย พี่กามเขาอยู่ตรงนี้ ดูเลยครับ เต็มปากครับนี่เบ็ดเต็มปาก โอเคครับ
หย่อนหลุดนะมึงหมุนมาเรื่อยๆมึง
ตัวอะไรเฮ้ยกามเว้ยเฮ้ยเอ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 ้ยหุ้ยกามเว้ยแต่กามเล็กเว้ย
ยกเลยย กขึ้นมายกดิเดี๋ยวหลุดแดกก็มึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามันไม่ยกตรงนี้ เอาขันตกน้ำ
ตัวอะไรแมน เฮ้ยลายนี่วะ
ได้แล้ว
โอ้ย
ไปฝากเมียแล้วเว้ย
สุดยอดนะ จบทริปวันนี้แล้วครับ ถือว่าวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จครับตกกุ้ง วันนี้กุ้งไม่ค่อยกินยกไม่ค่อยเป็นด้วย วันหน้าเอาใหม่ครับ วันนี้ก็ได้เนี่ยอยู่ประมาณขนาดนี้ก็โอเคอยู่ หางกิ่ว1ตัวตัวใหญ่ แล้วก็กุ้ง2 4 5 6 7กินไป4 11ปล่อยไป2 13ตัวครับวันนี้กุ้งที่ได้13ตัว ครับ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ